But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
บ้านพี่น้องค่ะมาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมีไล่ไปซื้อตำบักหุ่งมาแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเนาะใส่ละ มันเอาโฟมมาให้คนเอาโฟมให้มา ตำบักหุ่ง ขนมเส้นกับตำบักหุ่งถูกใจบันนี้พ่อพักพี่น้องคะเข้าเจ้าขายแบบเป็นผักขายอันผักต้มผักลวกเนาะ มาเลยค่ะพี่น้องคะมากินตำบักหุ่งกับพี่ไล่ ตำบักหุ่งแซ่บๆอุ้ยกินปลาแดกนองๆเลยพี่น้องคะปิดประตูพ่อใหญ่นอนอยู่ในห้อง <laughs> แต่พ่อใหญ่นอนอยู่หันบอกพ่อใหญ่ว่ากินตำบักหุ่งมันหงว่าสั่นปิดห้องโลดว่าสั่น ได้เห็นปิดห้องเรานอนเราท้องบ่ดีเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่ได้ลงไปกินหยังดอกมื้อนี้พอเรา ท้องบ่ดีท้องบ่ดีพี่น้องคะ บาดนี้วิลมีอย่างหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยววิไลจะเอาไปเบิ่ง แทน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 เฮ้ยพี่น้องคะเบิ่งเนี่ยผักขา ผักขากินกับตำบักหุ่ง ผักขากินกับส้มตำ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ออมบักหอยพี่น้องค่ะ เอามันคักๆเลยเหมือน แล้วก็ออมบักหอย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ผักขา ผักขากินกับตำบักหุ่ง นี่ตำบักหุ่ง นี่ออมหอย อืม อันบ่ได้ว่าเข้าเจ้าดอกเนาะทางใต้เข้าเจ้ากับเป็นแบบว่าเข้าเจ้าก็กินแต่อาหารรสชาติบ้านเพิ่นเนาะรสชาติบ้านเพิ่นมันก็มันก็บ่คือเข้าเจ้าตำขายอยู่จ้ามีอยู่ตำบักหุ่งไม่แม่นว่าบ่มีแต่ว่ามันบ่ถูกปากเฮานะพี่น้องคะ บ่ถูกปากวิไลเนาะวิไลก็เลยโอเคบ่พออันนั่น มานี่ จัดเลยตรงตรงโซฟานั่นเก็บกระเป๋า จัดเลยค่ะพี่น้องคะ อืม ถูกบอกไหม ตำบักหุ่ง ไม่ค่ะคนไหนโฟมมา โฟมใส่ตำบักหุ่งใส่บอกใส่ขนมเส้นก่อน เนี่ยที่แรกว่าจะเอาดอกคนเอาให้ก็เลยเอา อืม ออมหอยออมหอย แซ่บแซ่บพี่น้อง อันเพิ่นก็ขายอยู่ตำบักหุ่งอยู่ภาคใต้นะ เพราะว่ารสชาติมันบ่ได้ รสชาติมันบ่ได้คืออันเฮาซื้อนำแม่ค้าอัน ในกรุงเทพหรือว่า คนอีสานบ้านเฮาตำเนาะ อยู่พุ่นก็บ่มีคนอีสานมีแต่คนพื้นที่ เพิ่นก็ตำขายให้สไตล์ฝรั่งล่ะค่ะพี่น้องคะ ผักกะหล่ำบ่ค่อยมักกินเท่าใดตำบักหุ่ง จูบหอยจูบ อืม ออมหอย เดินจากโรงแรมไปกับ เราเราไปทางอัน สิไปแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะพี่น้องคะ สิผ่านไปอ่า สิผ่านไปอ่าสะพาน ถ้าอันถ้าน้ำสาทรล่ะ เดินไปเรื่อยๆ เพราะว่ายามมื้อแลงมันสิมีร้านอาหารมีหยังเปิดอยู่ เพราะว่า อันนี้ร้านนำทางเนาะ แล้วก็ ในซอยน้อยน้อยๆนึงเพิ่นก็เป็นร้านขายผักขายผลไม้ วิไลจำได้ว่าวิไลเคยเห็นเนาะวิไลก็เลยเดินไป อันได้บักพริกมานำค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเบิ่งพริกสิบบาท เป็นหยังซื้อบักพริกมาหยังซื้อบักพริกมาเวลาไปกินข้าวร้านอาหารแล้วมันบ่เผ็ด เป็นไงเราเอากินกับ บ่ว่าจะพอใหญ่วิไลก็คือกัน ซื้ออันนี้มานำ ลาบปลาดุก แล้วก็อืม ผักลวก เพราะว่าพอลงไปกินข้าว พ่อใหญ่ท้องเสียพ่อใหญ่บ่อยากกินหยัง มันก็มีอ่าเขาเอิ้นอิหยังก็ กระเจี๊ยบ สะเดา อ่าแล้วก็ กระเจี๊ยบสะเดาแล้วก็ผักหอม อืม ไว้กินตอนดึก <laughs> ไว้กินตอนยามมื้อแลงเพราะว่า ทานย่างลงไปอีก อันแม่ค้าก็เจ้าก็เริ่มเอาของมาขายเนาะพี่น้องค่ะอันริมฟุตบาทเนาะ เดินเดินเดินไปอ่าเดินไปเรื่อยๆก็บ่ไกลดอก กินใหม่ติดมือกับซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องกิน บอกแม่ค้าบ้านเอาแต่หอยเด้อน้ำบ่เอาดอกก็จับจับ เอาหอยจูบ ซื้อโคกมาให้พ่อใหญ่เนี่ยเราอยากกินโคก เลยซื้อโคกมาให้พ่อใหญ่ บ่มีมารยาทนี่เด้อพี่น้องค่ะ เลยกินน้ำมันสิแหละกินใส่แก้วบ่ กินใส่แก้วมันบ่ฟิน จังสี่แม่กินปลาแดกน่องๆเหม็นๆนี่มันยังได้รสชาติเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าตำเขาเจ้าตำแบบ ไทยๆ บ่มัก เข้ากันคักพี่น้องคะตำบักหุ่งกับผักขา กินมาดามหอมชื่นใจ <laughs> ห้องแอร์เซลบัดนี้เฮ้ย พญามาเปิดประตูออกมาคือสิคักเนาะพี่น้อง กินผักขา แล้วก็จะแค่เฮ็ดนะเอ๊ะแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็แล้ว บ่อิหยังมากมาย บ่อ่า บ่ได้ว่าแกว่าอืมมาเบิ่งเห็นกินแล้วรู้ว่าเฮากิน เบิ่งนั่นเบิ่งนี่อืมโอเคอร่อยบ่อร่อยเออแล้ว เฮาบ่เรื่องมาก สอนก็มีของบ่เอา <laughs> กินตำบักหุ่งกินซอนมันก่อน บางเวลามันก็แซ่บบางเวลามันก็บ่แซ่บเนาะ แต่มื้อนี้มีหอยจูบไม่กินซะ กระเจี๊ยบต้ม นี่มันหยังอืมผักหอม นี่ผักหอมลวก เป็นเคยไหมไผ่ไหมเนาะ อย่าอายจูบหอย <laughs> ซุมือนี่ มันเคยไหมไผ่ไหมกับพ่อใหญ่เราพี่น้องเอ้ยเนาะ ซุมือนี่ พัฒนากันแล้ว ร้อนดูดบอกแห้ง หนาม น้ำน้ำพักคา แซ่บๆพี่น้อง กินโดยบ่เบาๆบ่คุยเลย <laughs> มาจะมา มาแซ่บๆนะวิไลพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ วิไลขอตัวกินก่อนเด้อ ถ้าที่กินน่ะนั่งกินกับพี่น้องจนจบคลิปก็คือสิพูดละค่ะย่างอยู่ดอก เพราะอีหยังกะแซ่บอีหยังกะหลายอย่าง ตำบักหุ่งแน่ หอยแน่ ลาบปลาดุกแน่ วันนี้ก็ กินจังซี่ก็สิโดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปมันก็สิยาวไปวิไลขอตัวโซ้ยตำบักหุ่งเอาคักๆก่อนเด้อพี่น้องค่ะขอตัวอันสิบ่ถ่าตอนค่ำแล้ว เดี๋ยวสิแกะลาบปลาดุกกินกับผักแล้วขอตัวโซยผักเอาคักๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้กินจังซี่มาจักอาทิตย์แล้วนี่ค่ะหลายอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตุมหลายหลายค่ะ การกินของวิไลยาวาสัมสวาปามเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะกินแบบว่า เรื่องกินมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะบอกพี่น้องป้องไปไว้ว่าจะไปซื้อตำบักหุ่งก็เลยออกไปซื้อตำบักหุ่งพ่อไปซื้อแล้ว กลับเข้ามาค่ะจัดการนี่แหละค่ะถ้ากินเมื่อทั้งคลิปมันก็สิคลิปยาวไปวิไลก็ขอโทษ ค่ะแบบว่าวิไลกินบ่สุภาพนะคะพี่น้องค่ะ กลับพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องค่ะขอวิไลซอยตำบักหุ่งเอาคักๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเล่มอัน ตอนปลาแดกขอปลาแดกเขาใส่มาตอนนึงแล้วก็อ่า ไอปูตีนี่ค่ะปลาแดกก็ตอนน้อยๆพี่น้องค่ะเขาตำจนแหลกแล้วฉีกปลาแดกจังน้อยก็เนาะพี่น้องเนาะไปพ้อกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอกินตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้อง